พุ่มในตำนาน ไม่ต้องห่วงนะสหายข้าอารัมข้าจะล้างแค้นให้เจ้าเองไม่มีใครชำนาญการดักพุ่มเท่ากับข้าอีกแล้ว นั่นไงขอเช็คระยะหน่อย สวยเลยสิ
お前はもう死んでいる。何？
เย้ <laughs> โอ้ยรอดแล้วเรา โอ้โหเห็นอนาคตลาก่อนเพื่อนรัก แม่ไม้มวยไทย
ราซออกตัดเลือดด้วยนะ
ได้ได้เดี๋ยวออกให้
ออกตัดเลือดหรือยังจะสู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ใจเย็นๆรองเท้ายังไม่ได้เลยเนี่ย
จะออกได้ยังบอกให้ออกนานแล้วนะ
<laughs> โถ่ยฟังนะตัวข้าไม่ต้องออกตัดเลือดด้วยซ้ำแต่ว่าข้าก็จะออกให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยมันมีตัวไหนต้องแก้ด้วยการตัดเลือดไหม
ใจใจเย็นๆ
แก ไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้ฉันออกตัดเลือด